สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
อาจารย์อ๊อดออกโรงลั่น ถ้าโมไม่มีใครช่วยให้ติดต่อมา วันที่ หก มีนาคม หกแปด จากประเด็นร้อนเมื่อนางสาวโม อดีตแฟนสาวของบอสแดนเซอร์เอวหวาน ให้สัมภาษณ์ในรายการโหนกระแส พูดถึงเรื่องความสัมพันธ์กับบอสแดนเซอร์เอวหวานในช่วงที่ผ่านมา และการทำสัญญาข้อตกลงกับค่ายไหทองคำ จนล่าสุด ค่ายไหทองคำเตรียมฟ้องกลับเรียกค่าเสียหาย หนึ่งร้อย ล้านบาท ด้านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วีรชัย พุทธวงศ์ หรืออาจารย์อ๊อด อาจารย์ประจำสาขาเคมีอินทรีย์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊ก ระบุว่า น้องโมถูกถามย้ำหลายรอบ โมก็ยังพูดเหมือนเดิมทุกรอบ น่าสงสารครับ ไม่มีใครช่วยติดต่ออาจารย์อ๊อดมา ใครฟ้องมาต้องฟ้องกลับให้หมด
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ